ก็มีวัวคิวรถด้วยพี่น้องเด้อคิวรถอันน่ะเขาเอิ้นว่ารถสองแถว
สองแถว ซื้อ
อันนี้ได้ค่ะ
ปูอัดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เต้าหู้เนาะ บ่บ่เข้าใจกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ยเบากระเป๋าเลย พาไปเบิดแก่งเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดสบายดี เอฟ ซี นะแม่ลูกสบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีปะลุง
เก่งแท้พริกไทยไข่มุกแบบสาวพร
สบายดีพี่น้อง
ไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิดแก่งเอาเลยครอบครัวเอา
หมดทีมงานเลยมื้อนี้
เบิดทีมงานมื้อนี้มือพักเด้มื้อนี้
เอ้ยเปลือกเอ้ย
พักผ่อนมื้อนี้มือหยุด
อะไรเจ๊
โอเค
โอเค
พาพี่น้องเบิ่งทางไปเซโนเนาะพี่น้องเนาะ กระทางไป ตลาดเฮาพี่น้องเซโน จากสวนเฮาไป เอาบรรยากาศมาพี่น้องเบิ่งเนาะถนนหนทางบ้านเมื่อกี้กับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อุ้ยตะเกงเลย
ก็มีวัว
หัว งามอีนี้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปพบไปพ้อกันอยู่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศในตลาดมาพี่น้องเบิ่ง ไปสวยแน่พี่น้องบางอัน บางเจ้าที่เขามาขายทางมันบ้านนอกบ้านนาเพิ่นมาขายผักขายของป่าของดงก็สิเริ่มกลับแหละสวยแหละเพิ่นมาแต่เช้าๆเฮาผัดไปสวยแน่พี่น้องเอ้ยมันหนาว อ่ะ พอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาฮอดเซโนแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังเข้าตลาด
ว่าสนุก
นี่สิทะลุเข้าไปเขาเอิ้นว่าทางแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางแบ่งถนนเส้นนี้
นาเดือ
แบ่งแยก
แยกนาเดือ
จากนี้ไป ขวาก็เป็นนาเดือ ถ้าเอ้ยไม่ใช่แยกซ้ายเนาะซ้ายเป็นนาเดือ
ซ้ายมือนาเดือ
นาเดือนี่เด้อพี่น้องเด้อ
สามแยกนาเดือ
สามแยกนาเดือนี่เด้แยกนี้ และถ้าตรง
สามแยกบ้านเดือเป็นนาเดือนะพี่น้องโทษที
แม่นบอกสามแยกบ้านเดือ
บ้านเดือบ้านเดือ
บ้านเจ้าก็ไปทางนี้บ่
แม่นแม่
เออ
บ้าน
ตรงเข้าไป ก็จะเป็น
แยกเล็กสิบ
เออโยโย่มอเตอร์ไซค์บ่ใส่กันเนาะ
โบ โบไผ บ่โบกรถใหญ่
อะไรละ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 
สิบล้อ ไอ้มอไซค์เนี่ยจื้อหน้าเลยเอาคนบ้านนี้ไอ้เลย
นี่ตัวเมืองสิเข้าไปในเมืองพี่น้อง
ควรรถใหญ่บ่แม่นรถน้อย รถน้อยเขาบ่เอา
อืม
รถน้อยเขาบ่เอาหรอก
เออ
เขาเอาแต่รถใหญ่
เขาเอาแต่รถ
ทางบ้านเฮากับแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ห้าโลหกล้อ
ขนาดเข้าเมืองแล้วเดี๋ยวนี้
อืม รถบรรทุกก็จะเยอะ
พวกเขามันเอาแต่รถห้าล้อหกล้อเจ็ดล้อแปด
ก็จะมีเครื่องร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
หนึ่งล้อ
มีทุกอย่างอะไรพี่น้อง
คือห้าล้อ
ใกล้สิฮอดแล้ว
โอ้ วิทย์ ลูกนะ
อืม
แยกขวานี่ไปสวรรณเขตเด้อพี่น้อง
เอาบ่เห็นลูกเนาะ
แยกขวานี่สิไปสวรรณเขต
ที่วันเขต ฮานคร
อันนี้ก็สิเข้าไปตลาด อันนี้เขาเอิ้นว่าทางแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางแบ่งขายปิ้งไก่ที่มีชื่อเสียงพี่น้องเอ้ย
อันไหน รถ
คิวรถไปเวียงจันทน์
ที่ขึ้นชื่อเนาะ แล้วก็มีอ่า
รถไป จันทร์เงินจังไหินอ่ะ
ป้งไก่หน้าโป่ง
คิวรถ
เงินจัง
นะ
แม่นบ่
นะ
คิวรถนี่ดิ
ปิ้งไก่คิวรถ
เดา
เนี่ยคิวรถ
อ่านี่มีคิวรถ อันนี้จุดศูนย์รวมคิวรถนะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมี
มันจะมาเนื้อมาตาย
อืม ทุกสายมารวมที่นี่เนาะ
ทุกสายมารวมนะ
อืม ประมาณนี้แหละ
ก็ต้องผ่านเส้นนี้มาเลยนะ
อืม จะถึงตลาดแล้ว
ห้ามยังได้ลบ
เอ้ยถึงตลาดแล้ว
ห้ามยังได้ลบ
แม่ละอ่ะเลี้ยวไปทางนี้ด้วย
เขาเข้าไปเลาะทั้งพุ่นเลย
อืม
เลาะแล้วไปจอดหลังตลาดเขาจะได้เบิด
อืม
เบิดจากอันนั้น
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศตลาดเพิ่นอยู่หน้าคิวรถพี่น้องเอ้ยอันนี้สิเพิ่นคิวรถเด้อพี่น้องเด้อคิวรถอันน่ะเขาเอิ้นว่ารถสองแถวสองแถวนี่หมายถึงว่าแต่ละหมู่บ้านเนาะกระจายกันไปเนาะอาจสิไปหมู่บ้านใดหมู่บ้านใด
สองแถว แม่แม่ อ้อมไปต่อช่อง
บางบางหมู่บ้านก็มีสองคัน บางหมู่บ้านก็แค่คันเดียวและเที่ยวเดียวด้วยเนาะ
แม่แม่
เออนี่เด้พี่น้อง
คือ
เห็นรถใหญ่ในเก๊กๆโลน
คือบ้านเรามันก็มีแค่
อืม
คันเดียว
อืม
แต่ก็เที่ยวเดียวจบ
นี่ด้วยพี่น้องร้านขายคำหรือร้านขายทองพี่น้อง แล้วก็ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า มีหมดเลย บรรยากาศ ในเมืองอันนี้ ไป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 
อย่าอะไรมัน
ให้เพื่อนไปก่อน
เฮ้ย
ไปเลยให้เพื่อนไปก่อนเลย
เอากันโลดสู้
อืม ค่อยมาเกี่ยวเนาะ
อย่าไปตำโตเกินกันแล้วกัน
ว่าแห้งว่ะ
เนี่ยบานก็เฮ็ดเครื่องพันมัน
อืม
อ้าว ห้างรถไถ
อ๋อลูกเป็นรถไทยบ่ลูก
เฮ้ยรถหน่อย
ลงไปจอดอยู่เดิน
จอดดุดดุด ลงมาลงนั่นแล้วก็ตายรถ
ลงหน้าลง อืม
นี่เราสิ เอาเชียงนะ ใจ
โอ้ลงคอยตกใจแล้วนะ <laughs> ลูกสาวจ้ะ
บ่มีแล้ว
เอาละแม่หาเรื่อง
นี่แหละพี่น้อง สิจ่าย
นี่มุก เอา เอาปะ ไม่เอา พี่ป่ะ กินมา กินไหม กินอะไร เอาไหมนี่
เอา
โอเค อันละห้าพัน
ห้าพันกับประมาณเท่าไหร่กัน
ต้องใส่ถุงดอกอ๋อเขาจะเอาเปลือกใส่เปลือกมันไปแหละใส่เลยเขาจะเอาเปลือกมันใส่
เมื่อก่อนละห้าพันละยี่สิบบาทตอนนี้เท่าไหร่กับห้าพัน
ห้าพันพี่น้อง
กับประมาณสิบกว่าบาทเนาะสิบบาทเนาะ
ห้าพันได้พี่น้องอันนี้ค่ะมันเผานี่นะ
ห้าห้าพันมันประมาณเท่าไหร่ก็จักบาทก็ ประมาณ
กับบ่ฮอดตอนนี้เงินบาทบ่ฮอดต้องสามบาท
สิบสิบบาทเนาะ สิบบาทสิบสิบไปสิบกว่าบาทเนาะพี่น้อง
ขายเละส่งเสือขายเละเด้อเละเละส่ง
ถั่วเด้อมักถั่วเด้อ สบายดีเด้อเด้อของตั้งกล้องจะมันแพงแหละ มาซื้อเด้อมาถั่วเด้อ
บาทก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ถั่วสาลีเด้อ
สวัสดีพี่น้องละ
ไปคุณ
เลย
ซื้อได้เด้อ
แม่ค้าเพิ่นขาย
เอ้ยมันมาขายของพี่น้อง
อ้าวเจอเอื้อยเพิ่นว่าเออ
ใจเด้อ
เจอกัน
สบายดี เอื้อยเอื้อยทางไหน
เรื่องทางเนาะ
แม่บาทเดียวกัน
เออพี่น้องกันเลยเลย
บ้านเดียว กับเพื่อนติดกันแหละ
เพื่อไทยมันครัวมานี่พี่น้องเอ้ย
โอ้คุณนะ คุณนะเออซื้อหยังซอยเพิ่นแน่สั่นอุดหนุนเพิ่นแน่
มาถั่ว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ส่วนเพิ่นให้ก็ให้เฮาก็อุดหนุนมีหยังแน่หั่น
เออบ่เป็นหยังมีแต่สลี
สลี่เลย
มีเออมักสลีสุกหั่น
กล้วย สลีสุกหาซื้อของของนอกก็ได้เจ้าเดียวกันก็ได้
เออเอานั่นน่ะซื้อซอยเพิ่นเอาสิบพันเด้อ
โดย
อุดหนุนซอยเพิ่น
เบิ้ง
อุดหนุนซอยเอื้อยเพิ่นเพิ่นมีน้ำใจเจอกันเพิ่นให้มักทั่วเฮาก็อุดหนุนซอยเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เออหาสลีเด้ อ โอ้ยบ่เป็นหยัง เอาสิบพันเนาะล่ะเนาะ
เออ ใช่
ขอบใจเด้อ
อ่าไปใส่ละให้
ซอยเด้อ
ให้ผู้ชายเพิ่นถือเด้อมันหนักน้ำ
เป็นหยัง
ขอบใจเด้
ใจหลายๆเด้อ
อ โดยโดยโดย
เบิดแหละ
ต่อ
ไว้แท้
เอิดพี่น้องไอ้เครื่องจักรของสาร โลเท่าไรเนาะกระปุ่นไหมค่ะ โลสิบพันเนาะ เอาสักสองโล พี่น้องซื้อกระปุ่นเอาไปพันปลาพี่น้องเลย
จีน
เอาไปกินกับปลาเผาเนาะ
แม่
ตื่มนี่เด้อแม่ค่ะ ผ่านมาตั้งสามล้านนี่มาซื้อแม่ค่ะอันมาเจอร้านเจ้านี่
แม่ค้างามมึง โอ้ยชมว่างามแล้วก็เติมให้ในพ่อ
บอฮะ ผ่านมาเห็นแล้วนั่งยิ้มอยู่นะก็เลยต้องแวะ
แม่ค้าอารมณ์ดีเนาะ
เอาแม่ใส่ สองโลกับซาวพันพี่น้องอ่ะแม่ค่ะ
จ้าขอบใจจ้า
เจ้าเจ้าขอบใจคือกัน ไป
ยังบ่สามถุงสิบห้าเด้อเด้อ
เอาข้าวจีเนาะ
เอาบ่
กินข้าวจีเขาจะกินอันนี้ลูก
เอาข้าวจีกับมังไหม้
เออเนาะมันหลายอย่างจักกันอีหยังก็อยากให้เขากิน
กาดน้อยเพิ่นมักเท่าใดบ่
แม่นบ่เออเออเออ เออเออเบิ่งก่อน
ไม่บ่
ขายในใดเนาะแม่ค่ะ โลสามสิบว่าติ ปลาโท
จะอยากรวมกับโลสามสิบ
เดี๋ยวป้าเลือกให้ลูก
รวมได้ทุกอย่างจ้า
รวมใส่กันได้โอเค เลือกได้เนาะแม่ค้าเนาะ
ตามใจเลย
เดี๋ยวป้าเลือกให้เด้อป้าสิฮู้ว่าหมากได้มันสิแซ่บเนี่ยมันต้องดูกรอบๆมันต้องดูกรอบๆเราต้องเปิดดูอนุญาตแม่ค้าก่อนเขาสิไปเลือกค่ะเขาบ่อนุญาตเขาก็บ่ซื้อเพิ่นเนาะลูกเนาะ
โอ้
ถ้าถ้าเพิ่นว่าอนุญาตเขาก็เลือกเขาก็จับเบาๆ
ตามใจโลดตามใจแม่ค้าเรื่องโลดลูกค้าเรื่อง
เพราะว่าเขาก็เคยเป็นแม่ค้ามาก่อน
ตามใจเลย
ตามแม่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะพี่น้อง
เออใจดีเขาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนบางเจ้าเขาบ่ให้เลือกได้เขาก็บ่เป็นหยังเนาะ
อือ
สบายได้เฮานี่
อันนี้น้ำนี่เห็นพริกอยากกินนี่
เลือกเองรวมได้หมด
เอารวม เฮาเฮาเลือกแต่เฮาอย่าโยนแห้งเฮาก็ค่อยๆเนาะพี่น้องเนาะใจเย็นบางคนจับโยนพวดพาดพวดพาดซ้ำเมดมากไม้เพิ่น อ่ะได้แล้วยังลูก
สิ่งแม่ค้าก็จนแนมบ่เห็นแล้วพี่น้อง
เห็นบ่อ่าเอา ฮอดโลแล้วพี่น้อง
ใช่ตื่มเลย
ตื่มอีก
แถมแล้ว
ซื้อให้ร้านพี่น้องเอ้ยมีน้ำบ่ค่อยขอล่างแหน่สักสองหมากเพิ่นอยาก
บริการ
เพิ่นสิกัดกินโลดมีบ่ ซื้อนี่คือสิกัดพวดโลดนะคิดว่านะแต่ว่าก็ต้องล่างก่อน อ่ะ โอ้ขอบใจหลายๆผมบ่เคยฮู้ว่าร้านข่อยนี่มันต้องกัดโลดนะ
ลอง ล้างล้างซิมเลยเนาะพี่น้องกินรส บ่บ่ทาน
โอเค ขอมีดน้ำพี่น้องมันนี่ปอกสองคน แม่ แบบนี้ อยากกินมาเหิงเลยเนี่ยนะ
ลงลงรถมาก็ไม่ให้รถเนาะ <laughs>
แม่นแต่ต้องล้างก่อนได้ลูกเฮาสิกินเลยบ่ได้ได้ อืมต้องล้าง
น่ารักมาก
อ่ะมุกอ่ะ จักสิกินยังไงมันเนี่ย
ไอ้นี่ยังเต็มมือ
อ่ะอันนี้ใส่กระเป๋า จ่ายเงินแม่ค้าก่อน
โอ้ยมันจะเต็มที่บริการได้นะ
ไปเด้อแม่ค้าไปละ
วาย มันน้ำลูกน้ำร้านกันหลายเติบเลยพี่น้องไอ้นี่เนาะ ไปต่อพี่น้อง
ไปต่อ อ่ะ
กด
ยาย จ้า ซื้ออันนี้ไปกินข้าวรองท้องก่อนพี่น้องเอ้ยเอาซื้อยังบ่ทันเฮ็ดแล้วดอก
แม่เพิ่นว่าซื้อ
อันนี้ปิ้งตับบ่พี่น้อง
ปิ้งตับปิ้งไก่เนาะไปลองท้องก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
แม่นบ่ตับบ่แม่ค่ะ ตับไก่สุกแล้วนี่น่ะ อันน่ะขออุ่นอีกหน่อยเด้อกลับมาถึงสิออกเอา เท่าใดหั่น
ปิ้งก็ได้แล้วนะ
เอาซองซองอีกพอละ
กินฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
เอาอีหัน
แม่นบ่นี่ นี่เด้อพี่ฝากเด้อปิ้งให้มันสุกๆกว่านี้แน่อันอันนี้ให้พี่ไม่เท่าใดเนี่ยค่ะ ไม่ละหก หกอันนี้ก็หกคือกันเนาะ อ่ะ เอออันหาพัน นี่เด้อของข่อยนี่สองสี่นี่เด้อนี่นี่นี่เดี๋ยวกลับมาเอา อันนี้เป็นห่อเท่าไรนี่นาง ฮะ เจ็ดสิบห้าพัน เจ็ดสิบห้าพัน
กุ้งในรั้วเท่าไหร่กุ้งเนี่ย
กุ้งกุ้งโลแสนซาว
โอ้รวมแสนสาวพี่น้องกุ้งขาวเนาะ นี่ ปลาหมึก มีกุ้งมีหมึกมีหนวดหมึกพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่หันแล้วก็ได้ เดี๋ยวสิไปน้ำเจเพิ่นก่อนไปเบิ่งอยู่พุ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยัง
เปื้อนขี้ต้ม รุด อันนี้ลูกชิ้นหมู ถุงเท่าไหร่นาง อันนี้ได้ค่ะ วิกมาสิ แบบนี้เด้ แบบยาวเนี่ย
อันยาวสาวพัน
นี่แหละเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังซื้อลูกชิ้นซื้อ
อันนี้ได้ค่ะ
ปูอัดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เต้าหู้เนาะเต้าหู้สี่เหลี่ยม เจเพิ่นกำลังจัดให้
มันมีแบบเดียวนี่บ่นางกลัว
แม่นมีสองแบบตัว
ลองบ่ใหม่
ของหยังนี่ฮะ
จักจังหวะ กลัวนะ
กัวกัด
เอาไปปรุงเอาเนาะเอานะฮะก็ไปปรุงเพิ่มเนาะ ไม่วันใดๆเราพี่เหาะ
เอาเอาของพันท้ายเลย
ฮะ
เอาของพันท้าย คันมี
มันสิมีบ่แหละ เป็นเท่าไหร่นะ
แสนสิบเจ็ดพัน
แสนไปแล้วพี่น้องแค่ลูกสิ้นเนาะ
อืม
จากตลาด
อร่อยกันหิวแล้วไหม
โอเค
อ๋อโลละสี่สิบพันนี่จังหวัดสามสิบหก
ได้ยินคือว่าสามหกนะ
ไม่ยังสามหกปี
ปนิพดก
อ๋อปลาดุกเออทำปลาดิ้นเนี่ยเมื่อกี้นี่
โดย โดย
อาบอก
บ่บ่เข้าใจกันพี่น้องเนาะ
เอากับบ่เป็นหยัง
แม่แม่ค้าว่ามาปลาดุกหรือว่าปลาปลานิล
รุดบ่เอาสองโลหัน
บ่ได้ได้แต่สี่สิบเต็มโลโลด
ทั้งที่เขาสิได้ว่าเออพอได้เพิ่มกันอีกเอาเอาสองโลคือเก่าแหละทุกอย่างซื้อครบหรือบ่เอาให้ได้สัก พักก็มีวันไหน
อ่ะสามโต๊ะเลยนะ
สามบ่
อ่าสามโต๊ะเลย
สามโลสอง
สามโลอะไร
บ่ได้อย่ารีเลยกำไรบ่ได้สามโลสองเป็นประโยชน์เลย
เท่าไหร่กะ สามโลสอง
สามโลกะแม่น
กะที่สามโลไปละ
บ่ได้สองกรัมกะ ตัวนี้เป็นตาแปดพันตัวนี้แสนตาแปดเนาะ
เจ้าหาแล้ว ต้นข้าวหลามน้ำมันจะมีแถมมอข่อยสิมาใส่หม้อ น้ำมันมาเลยอ่ะบ่ต้องเอาเนื้อหรอกข่อยสิไปใส่หม้อกระทะบ่ให้มันนั่นติดหม้อ
อันนี้จักโลแม่โลสามเอาน้อยหนึ่งแล้ววะ
เออใส่แค่ของพริก
ไหน
สินหมูนำเนาะพี่น้อง สินหมูเรื่องหนึ่ง
ยังเหลือแต่มะพริก
วาซาบิ
เออเขาสิเอาไปใส่ใส่หมดวาซาบิเจ้าเขาขายในใส่เนาะ เออ
ซื้ออย่างไหนอยู่ดิเจ๊ มี
ก็ซื้อปลาซาบิเอาไปทำกินกับปูอัด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงขั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ค้าเพิ่นใจดีเพิ่นเปิดให้กินเบิ่ง หอมพี่น้องยังใหม่ๆอยู่เฮาก็บ่ต้องไปขั่ว เพิ่นขั่วให้แล้วแล้วเฮาก็สิกินแซ่บถ้ามันมีกลิ่นข้างเหิงหืนมันก็สิบ่แซ่บเนาะแม่ค้าเพิ่นใจดีเปิดให้ ไปซื้อน้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้มพันท้ายเนาะ
อืม
โอเคจ้า
กันโอ้พี่น้องเอาจ่ายเงินจนวินเข้าแต่ละห้านก็มีแต่แสน โอ้ขอบใจหลายๆแสนกับสิบบ่ ได้อะ มาเซโนก็ขาดบ่ได้พี่น้องคือข้าวจี่ปาเตเนาะพี่น้องเนาะอาหารเช้าของคนลาวเฮาที่นิยมกินกัน คิวก็ค่อนข้างสิยาวอยู่พี่น้องรอคิวเพิ่น ก็รอคิวพี่น้องเลย คนหลายหลาย อ่านนี่เพิ่นสิใส่เครื่องให้หลายพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องอาหารเช้าเฮาเนาะ กินอันนี้รองท้องก่อนพี่น้องแล้วค่อยกลับไปเฮ็ดกิน เรียบร้อยแล้วไป ซื้อข้าวซื้อของเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ เตรียมสิเมื่อบ้านแล้ว เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ยเบากระเป๋าเลย ของมันก็มีแต่แนวแพงๆพี่น้องเอ้ยบ้าโตราคา ปกติมันก็แพงอยู่แล้วพอปีใหม่ก็แห้งกุ้งมันดีข้าวของแพงอะไรใครแต่ว่าเฮามีผักเนาะเฮามีผักไว้แล้วก็เฮาก็ซื้อตีพวก
แม่นแล้วเนาะ ใครได้ครับบ่ได้ซื้อผัก
ซี้นพวกปลา คันเฮาซื้อทุกอย่างในบ่อยู่แล้วมื้อนี้บ่พองบพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเซฟงบลงหลายเติบไปพี่น้องเมื่อกันบัดนี้
อ่า ก็ โอเคก็ไปพบไปพ้อกันอยู่บ้านเลยเนาะ
อยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องว่าไปเบิ่งว่า
ก็ไปเบิ่งกันอยู่บ้านว่าเพิ่นซื้อหยังแหน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ซื้อหยัง เออว่าเมื่อกี้ซื้อหยังแหน่
แล้วก็ พุ่นละ อยู่เฮือนไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
แม่กี้ก็มาฮอดเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังล้างผัก อันนี้ก็ของสวนที่ในสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะผักคะน้า แล้วก็อันนี้ก็ มาจากตลาดว่ามีหยังแน่ เมื่อกี้ไปตลาดเมื่อกี้นะเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้อัน ผักตังโอที่เฮาบ่มีในสวน แล้วก็สิมีแครอท แล้วก็สิมีหัวไชเท้าหรือผักกาดขาวพี่น้อง นี่แหละ แล้วก็สิอันนี้เครื่องทำมันหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ หมูกระทะแล้วก็ สิมีผักหมเนาะพี่น้องเนาะนี่ ผักหม นี่เฮาสิเฮ็ดหมูกระทะกินรอบดึก ให้เด็กน้อยแน่พี่น้องเอ้ยก็สิมีฮอทดอก วุ้นเส้น ลูกชิ้นหมู อันนี้ก็จะเป็น เต้าหู้ <laughs> อันนี้เต้าหู้ อันนี้ก็จะเป็นปูอัด ปูอัดพี่น้อง เห็ดเข็มทอง หมูกระทะ เครื่องทำหมูกระทะพี่น้อง ก็จะมีหมูหนึ่งกิโล <laughs> แพงพี่น้อง กิโลละแปดสิบพันกีบ ขนาดเลย ของแพงขนาดพี่น้อง แล้วก็ส่วนนี่ก็สิเป็นผักในสวนเฮาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่ได้ใส่ดอกเฮาเก็บมาไว้ อันนี้ในสวนเฮาแล้วก็จะมี ส่วนนี้ก็จะเป็นของในสวนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ก็บ่ได้ซื้อดอกอันนี้ก็ได้ใส่แหละคุณนะ น้องพรน้องคอนเพิ่น ล้างเรียบร้อย ผักปูนผักสลัด
สลัด
อันนี้เครื่องอันพันปลาเนาะเฮาสิกินอันปลาเผาแล้วก็พันกระปุ้นพี่น้องอันนี้
เลย
พุ่นเด้เฮาเก็บมื้อเช้านี่ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่า ล้างเลยล่างเลยปะ
ยังแหละ
เรียบร้อยแล้ว เออใส่แล้วปลาเฮาลืมปลาเมื่อไหร่พี่น้อง ปลาสามสามกิโลสามสามสามตัวสามกิโลตัวละโลกว่า นี่แหละ
สามกิโลกว่าสามกิโลครึ่ง
อืมนั่นแหละ แล้วก็มีขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขนมจีน
สองโล
สองโล กะซ้ำนี่แหละพี่น้อง กินกันปีใหม่สังสรรค์กับน้องนุ่งอยู่ในเฮือนเฮาแมลงเริ่มกำลังเริ่มเฮ็ดกัน อันนี้ก็ ไอ้ใหม่เป็น
สิสิเอือบสิเอือบแล้ว
เสือบแล้ว โอ้ย
ทานทานมันพร้อมแล้วได้ที่แล้วได้ที่แล้วพี่น้อย
ทานพร้อมแล้ว ไปที่แล้ว กินกันพี่น้อง อันนี้ลุงน้ำเพิ่นกำลังเฮ็ดอัน
ปลาป่องเลยวะ
แจ่วแจ่วสดิน
ปลาป่อง
เอ่อสบายดี เอฟ ซี
อ๋อสบายดี
อ่า เพิ่นเด้
ห้องน้ำ ทิมลงหมอเลย
เออ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแซ่บได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันแจ่วอันพันกระปุ่นนี่หมักถั่วดินพุ่นนะ อืม อืม อืม
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ
เฮ็ดแซ่บกันเนาะเราเฮ็ดแซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม
ปลาเลี้ยงไว้ในบ่อกันต้น
เออ
เนาะ เลี้ยงไว้ในบ่อกันต้น
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะฝากไว้สำนี้ก่อนเนาะพอดีว่า เฮากำลังสิเตรียมเฮ็ดกินกันนะนะพี่น้องกินปีใหม่สังสรรค์กันกับน้องนุ่งในครอบครัวเฮาเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะขอฝากคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเมกี้ช่องเมกี้นะพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนะพี่น้องเนาะสบายดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ทุกคนเด้อสวัสดีปีใหม่นะคะโชคดีปีใหม่ขอให้ เอฟ ซี ทั้งหมดที่ติดตามและก็พี่น้องทางลาวทางไทยต่างประเทศโชคดีปีใหม่ร่ำรวยค่ะ รวยแล้วรวยอีก อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ รวยรวยเฮงเฮงสวัสดีค่ะสบายดีเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า <laughs>